โรคเบาหวาน รักษาด้วยวิธีธรรมชาติ มีสมุนไพรตัวใดบ้าง มาฟังกันครับ
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนั้นต้องให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าหากระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินไปก็จะเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆ เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวานขึ้นตา หรือแม้แต่จะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นนอกจากจะรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งแล้ว ผู้ป่วยหลายๆคน ก็ยังเสาะแสวงหาวิธีการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อร่างกาย และอีกหนึ่งหนทางเลือกที่น่าสนใจก็คือสมุนไพร มะระขี้นก สมุนไพรไทยที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือด เรียกว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นมิตรกับผู้ป่วยโรคเบาหวานอย่างแท้จริง เพราะสารซาแรนทิน ในผลมะระขี้นกที่มีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้านอาการของโรคเบาหวาน และช่วยเพิ่มการหลั่งของอินซูลินจากตับอ่อน เพิ่มความทนทานต่อกลูโคสของร่างกาย และช่วยเร่งการเผาผลาญน้ำตาลในเลือดอีกด้วยครับ อบเชย อบเชยหรือซินนามอน เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ที่มีสารสำคัญในการช่วยเพิ่มการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลิน ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง อีกทั้งยังช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ในกลุ่มที่ผู้ป่วย ที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง ลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับ และโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจอีกด้วย โดยแค่เพียงโรยผงอบเชยลงในอาหารที่รับประทาน ก็สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้แล้วนะครับ บอระเพ็ด สมุนไพรรสชาติขม อีกชนิดที่อยากให้คุณได้ลอง เพราะเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาไทย ช่วยบำรุงหัวใจลดไข้ และช่วยให้เจริญอาหารที่สำคัญมีการศึกษาแล้ว พบว่าบอระเพ็ดนั้นมีฤทธิ์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ โดยไม่พบ สารข้างเคียงใดเลย ทว่าอาจรับประทานยากเพราะขมมาก แต่อย่าลืมนะครับ หวานเป็นลม ขมเป็นยา ตำลึง สมุนไพรที่ถูกนำมาใช้รักษาเบาหวานนานนับพันปี โดยตำราแพทย์แผนอายุรเวทระบุเอาไว้ว่า ตำลึงสามารถใช้รักษาโรคเบาหวานได้แทบทุกส่วนของต้น ไม่ว่าจะเป็นราก เถา ใบ อีกทั้งยังเป็นสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ดีพอๆกับโสม แค่เพียงรับประทานตำลึงวันละประมาณ ห้าสิบ กรัม ติดต่อกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็สามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ได้เป็นอย่างดี แต่ หากระดับน้ำตาลในเลือดปกติแล้ว ก็ลดนะครับ เพราะว่าถ้ากินต่อเนื่องอาจจะส่งผลต่อร่างกายให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำได้นะครับ มะเขือพวง ที่คนไทยนิยมใส่ลงไปในอาหารไทยหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวาน พะแนง หรือน้ำพริกต่างๆ นอกจากสรรพคุณทางยาพื้นบ้านของไทยแล้ว มะเขือพวงยังสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย โดยมีการศึกษากับหนูทดลองพบว่า น้ำมะเขือพวงสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ขณะที่สรรพคุณในการช่วยย่อยอาหารก็เด่นไม่เป็นรองใคร หากคราวหน้าเจอมะเขือพวงแล้วอย่าเขี่ยทิ้งกันละครับ